สวัสดีครับมื้อนี้จากฟาร์มเก่ามารวยพ่อน้องอาตี้เช่นเคยนะครับเนาะ มื้อนี้สิมาเอา หั่งพญาปวก หั่งพญาปวก ไปรักษางัวควายโรคลัมปีสกินนะครับเนาะ รักษา เอาหั่งของเพิ่นนี่ ไปต้มใส่กันกับข้าวเจ้า 20 กิโลนะครับเนาะ นี่หั่งของเพิ่นครับหั่งพญาปวก เอาไปต้มใส่ข้าวเจ้าเด้อครับเด้อ แล้วก็เอาห่อสะก่อนเอาหั่งพญาปวกนี่ไป ห่อใส่ผ้าขาว แล้วบัดที่นี่ก็มัดดีๆแล้วก็เอาลงต้มนะครับเนาะต้มให้เป็น ข้าวพ่อเหนียวๆนี่ครับพ่อเป็นน้ำเป็นหยังนี่ แล้วเอาไป มุเอาไปใส่ลำตัวของเขาที่เป็นตุ่มเป็นหยังนี่รักษาตัวนี้สิได้หายขาดหายเศร้าเด้อพี่น้องป้องไป ชาวงัวของเฮา ทำตามเด้อครับเด้อผู้เฒ่าโบราณเพิ่นบอกล่องเฮ็ดเบิงมื้อนี้ ตันหายขาด ก็สิได้โพสต์แชร์ลงไปให้เบิงว่าการรักษาแบบโบราณ พร้อมกับฉีดยา3 เข็มนะครับเนาะรักษาตามสเต็ป รักษาตามอาการไข้ของงัวนะครับถ้าเป็นมูกเป็นหวัดก็ฉีดยาให้เขาแก้ไขไป เบิงกิโลของงัวว่าน้ำหนักงัวส่ำใด แล้วก็ ยาจักซีซีฉีดลงไปนะครับเนาะฉีดยาบ่อย่าไปฉีดเล็งฉีดนั่นนะครับเด้อฉีดยารักษาภูมิ คุ้มกันของเขา รักษาตาม อาการไข้ของเขาแค่นั้นเด้อครับเด้อบ่ต้องไปฉีดยางัวเฮาหลายอันนี้เอาแบบแผนโบราณ ผสมผสานไปนำนะครับเนาะ เอามื้อนี้เอาซ้ำนี้ซะก่อนฟาร์มเก่ามารวยสิเฮ็ดลองเบิ่งว่า พญาปวกนี่รักษาหายขาดจริงตาม ผู้เฒ่าโบราณเว้าบ่มื้อนี้ก็แค่นี้นะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แน่ สวัสดีครับ